เอาดีครับท่านอันนี้อยู่ใน TFR โคตรคลาสสิกเป็นตัวพิเศษยาวพิเศษนะครับผม ตัวหายากนะยาวพิเศษเลยคันนี้มีเบาะด้านหลังนั่งกันได้10กว่าคนนะหมายถึงว่ารวมทั้งคันนะ10กว่าคน ก็คันนี้ผมขายอยู่ที่ 69,000 บาทนะครับผมสภาพนี่คือว่า หายากนะสำหรับผมอ่ะสีนี่อาจจะมีตำหนิบ้างบางจุด แต่ว่าภาพรวมคือแบบดีเลยอ่ะยางเยิงยังใช้ได้อยู่ ภายใน คันนี้ลืมบอกไปเป็นเครื่อง 90 แรงม้านะครับผมเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีแอร์หนาว นะครับผมพวงมาลัย power เบามากขับดีมากช่วงล่างนิ่มมากนะคันนี้สำหรับเป็นรถครอบครัวจริงๆแล้วก็ มีอะไรอีกว่า ก็ประมาณนี้ส่วนตำหนิก็มีแค่เนี่ยครับผมตอนนี้มืดแล้วเริ่มมืดแล้วข้างหน้าป้าเจ้าของเดิมแกไปทำสีมาเพจหายไปไม่ได้แปะมาด้วย แต่ให้ดูรถคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับผมนี่แกทำสีแบบว่าผู้หญิงไม่ค่อยรู้เรื่องทำก็ทำแม่งทั้งคันนะ แต่รถคันนี้เครื่องดีเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ สตาร์ทเครื่องให้ดู ก่อนนะครับผมโอเคสตาร์ท ถ้าใครเอานี่รถล็อกอยู่เนี่ย เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้อันนี้เป็นสิ่งที่สุดยอดมาก เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูท่านดูนะผมบิดเนี่ยผมยืนอยู่นอกเนี่ย บิดปุ๊บสตาร์ทเลย โอเคราคาเนี้ย ใครไม่ต่อเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ลูกหนึ่ง แบตมันก็เริ่มเก่าแล้วแต่ว่าเสียงเครื่องดีมาก โคตรเนียนเลย เอกสารครบพร้อมโอนถูกต้องตามกฎหมายหมดนี่69ทะเบียนกรุงเทพนะครับ แวน7ที่นั่งภาษีปีหนึ่งผมว่าพันต้นๆหรือไม่ก็หลักร้อยป่ะหรือพันต้นๆแหละจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะให้ดู เปิดนี่ผมโคตรชอบเลยเปิดไฟฉุกเฉินตรงนี้ เปิดไฟหน้าโอเค เปิดให้ครบจะได้รู้ว่ามันติดไหม เดี๋ยวผมปิดฝาโปรงเอาไว้หมา เริ่มมืดแล้วท่าน โอเคนี่ครับ นี่ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรติดครบหมดดู รอบคันไปเลยกันเดี๋ยวผมคงถ่ายคลิปนี้คลิปเดียวแหละเพราะว่าเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวมันดูไม่รู้เรื่อง ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ผมทดสอบอะไรไว้ก็ถ่ายไว้ชัดเจนอ่ะอันนี้ผมอัปเดตให้ดู นี่ดูดิไฟส่องป้ายทะเบียนยังติดเลยอ่ะโอ้โหแม่ง โคตรแจ่มเลยคันนี้ คือแบบว่าเอาไปสะสมได้เลยเนี่ยไมล์แสนนิดๆแต่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลขไมล์ เครื่องแน่นจริง ครับผมคือ กลิ่นอายความเป็นอีซูนี่มัน <laughs> มาจากท่อไอเสียงจริงนะกลิ่นมันเลยเสียงมันเนี่ยใช่เลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวเปิดภายในให้ดูครับภายใน เนียนกริปสวยงามนะครับผมไฟห้องโดยสารอะไรติด หมดไอ้ดวงหลังนุ่นมีปะวะยังไม่ได้ลองเลยนุ่นเดี๋ยวไปลองเปิดดูพร้อมกันเลย ประตูปิดแน่นๆนะครับผมนี่มีโต๊ะรับประทานอาหาร ระดับ First Class ติดปะวะเนี่ย ไม่ติดนะครับผมน่าจะหลอดขาดไม่เป็นไรหลัก10 บาทนะหลอดไปทำกันเอา ราคานี้ผมซื้อแบตให้เอกสารครบพร้อมโอนภาษีก็ไม่ขาด นะครับผม นี่มันประหยัดมากผมโชว์สตาร์ททิ้ง ได้เลยเนี่ยเพราะมันประหยัดนะครับผมนี่ด้านหลัง สวยงามกิบกิบไฟฟืนติดครบหมด เอาละครับผม แดดเอ้ยไม่ใช่แสงหมดแล้วก็ ยุงเริ่มมาเดี๋ยวผมก็คงจะต้อง จากลาทุกท่านกันเป็นเพียงเท่านี้ 69,000 คันนี้ โคตรคุ้มเลยระดับสะสมได้เลยสวยงาม ดูเลขไมล์ครับทุกท่าน เฮ้ย นี่เลขไมล์ บางคนบอกว่าเฮ้ยวิ่งไปล้านหนึ่งแล้วมันตีกลับเป็นศูนย์แล้ววิ่งอีกแสนเบาคงไม่ใช่ครับ เพราะว่าสภาพเครื่องดีมาก นะผมนี่แอร์เดิม เดิมจัดเดิมจริงๆคันนี้ โอเคไป ประมาณนี้นะทุกท่านใครสนใจโทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ คันนี้ขับมันจริงผมแบบผมเองยังชอบเลย นะผม ขับแบบช่วงล่างนิ่มด้วยนะ แล้วขับมันจริงอ่ะดูนะฟังนะ อีกอย่างหนึ่งลืมบอก TFR เนี่ยไอ้ไมค์มันชอบพังนะผมความร้อนมันอยู่แค่นี้ไม่ขึ้นหรอกรถไม่มีปัญหาความร้อนนะรุ่นนี้ ไอ้แบบไมค์รอบเครื่องคันนี้ตรงนะดูดิ เนี่ยเหยียบขึ้นด้วยบางคันสตาร์ทปุ๊บแม่งอยู่ 4,000 รอบ <laughs> ยังมั่วนะครับคันนี้ใช้งานได้หมดแล้วฟังเสียงดิ เสียงมันโคตรมัน อ่ะทุกท่าน 69,000 บาทใครสนใจ โทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้นะครับผมก็มาดูรถนครปฐมใครไม่ต่อราคาเดี๋ยวซื้อแบตให้ฟรีลูกนึง ใครต่อไปซื้อแบตเองแล้วกันขอบคุณมากสวัสดีครับ